เงินรางวัลในรายการทั้งหมดเป็นเพียงสิ่งสมมุติ สปอนเซอร์ในรายการทั้งหมดก็เป็นเพียงสิ่งสมมุติเช่นกันยกเว้นของพวกเราเอง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือเพิ่มเศษเพิ่มส่วน
ห้ากำลัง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 ห้า
เออ ครบพอดี ยี่
นะฮะเทปก่อนก็ขาดเทปเทปที่แล้วก็คือบ้างนะฮะเจอกันแล้วแบบนี้นะฮะเริ่มต้นนะครับในรอบนี้โอ้ผ่านไปผ่านมานี่เราก็อยู่มาเข้าเลขสองเข้าหลักสองแล้วนะ
ใช่ หลักสองเจอเดอะมอลล์บางแคครับ ใช่ถูกต้อง
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
หมายถึงว่าหมายถึงจำนวนเทปในซีนี้สิเราเริ่มเข้าสองหลักแล้วนะอืม
อ๋อ ใช่ตอนที่สิบ
อ่าอืม
เออ ตอนที่สิบ
ได้ตอนที่สิบแล้วตอนที่สิบแล้วเราผ่านมาเก้าเทปที่ผ่านมาเนี่ยเราแจกกันไปเท่าไหร่นะ
สี่ล้านกว่าบาทนะครับ <laughs> ซึ่งกว่าหนึ่งล้านบาทนะคะ เป็น เป็นค่าเงินเดือนของสตาฟเรานะ
กะให้ฉันรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยใช่ไหมว่ากันไป
<laughs> ลืมบอกฮะ อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสี่ล้านนี้นะฮะ น่าจะรู้ท่าว่าไปไหนนะฮะ
ก็เอ๊ะว่าไม่เอาเทปผ่านไปเข้าเทปที่สิบเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเกมเรานะขึ้นอยู่กับสองคนนี้อืม
ใช่ฮะ วันนี้เราเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะ
ทำไมฮะอืม
คน คนหนึ่งไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าทำรายการ ทำรายการที่ดีนะฮะ สร้างคอนเทนต์มากมายนะฮะ ให้กับรายการของเรา
อืม
ในช่วงนี้นะครับ เขาทำรายการที่ต้องใช้สมองอย่างสุดซึ้งนะฮะ ในช่วงเวลาดึกๆนะฮะ
ไม่เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงเวลาบริหารไงในกลุ่มเราเนี่ยแปลกปกติเวลาใช้ใช้แบบว่าใช้แบบว่าเราการใช้สมองเราเนี่ยปกติเราจะไปใช้กันที่โรงเรียนใช้ที่มหาลัยใช้กันตอนเช้าๆที่ที่สบาย
อืม อ่ะ อ่าใช่
นะครับที่นี่ไม่นะ ที่นี่หลังสามทุ่มไปเนี่ยครับยันถึงประมาณตีสาม very good
<laughs> สมอง สมองมันเล่นเลย
นี่ นะสมองกำลังเล่นอ่ะ
ไม่รู้เป็นอะไรอะเนาะ ส่วนอีกคนนึงนะฮะเป็นเกียรติจริงๆฮะ
อ่ะให้คน
<laughs> เราเรียกเขาว่าถึงขั้นเป็นศาสตราจารย์ เพราะเขาเชี่ยวชาญ PowerPoint มากกว่าเรานะฮะ และทำมานานกว่าสิบปี
อืม
เกือบสิบปีแล้ว <laughs> เกือบสิบหรือสิบปีแล้ววันนี้ผมก็ไม่รู้ถามเขาดีกว่านะฮะ
อืม ต้อนรับสิโฟใครล่ะสองคน
<laughs> อ้าว มาเลยครับ เจอพบกับคุณเก่งกิติพงษ์หนองมิทรัพย์ และ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ตีตี
โอ้โหนี่เรียกชื่อปกติก็ได้
เอาเหรอ คุณมอสวัชเลิมกล้องกันครับ
เย
ครับผมสวัสดีครับ
้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าแต่แต่ก่อนเลยเออโฟเอ้ยเบาเบาได้ก็เบาได้นะโฟเอ้ย
บอก
เรียกเรียกซะอาจารย์มหาลัยรุมกระทืบพี่นะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
สองคนเนี้ยไม่เคยมา
เออ
ไม่เคยมาเลยไม่เคยมา
อันเนี้ยแน่นอนไม่เคยมา
สองคนเนี้ยเรารู้กันดีอยู่แล้วเก่งเนี่ยมีรายการอยู่ก็ ประจำก็วันไหนนะ
วันพฤหัสบดีตั้งแต่ประมาณสองทุ่มครึ่งต้นไปประมาณนะฮะเพราะคำว่าว่าถ้าใช้คำว่าประมาณ จะเร็วกว่านั้นก็ได้
อืม ใช่อาจจะเร็วอาจจะช้ากว่านั้นแต่ก็คืออยู่ราวๆนี้แหละสองทุ่มครึ่ง
เออ
นะเจอกันแบบนี้ก็เจอกับผมเจอเก่งนี่แหละพ
มาที่พี่มอส
ี่มอสเรา
อืม พี่มอสนะฮะเขาเพิ่งมาใหม่ในเจพัทเรานะครับ
ครับผม
แต่ในการทำ PowerPoint นั้นเขาทำมานานมากแล้ว <laughs> ทำมานานแค่ไหนนะฮะ
ก็ประ
อืม
ก็เปิดช่องตั้งแต่ปีสองพันเจ็ดอ่ะ
สองพันเจ็ดโอ้โห
สิบสามปี
นั้น
ผมตอนนั้นผมเพิ่งเข้าอนุ ผมเพิ่งเข้าประถมเองอะ
สมัยนั้นสมัยนั้นพี่อยู่มอนบอลแล้วอืมอ่าอ๋ออ๋ออยู่อยู่ปอกุ้งเผาไปเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่
พี่
ใช่ใช่ถูกต้องเลย
เออมันกุ้งเขาอร่อยอะไรเนี่ย
ไม่แต่ว่าเราก็เห็นพี่มอสเขาทำ
เออ
PowerPoint มาตลอดนะว่าเราก็ตอนนั้นเปิดอยู่ประมาณสองพันเล่น
ใช่
YouTube อ่ะสองพันเก้าแต่เปิดช่องจริงๆอ่ะก็เมื่อไม่กี่ปีก่อนเลยสองพันสิบกว่า
อืม
อ๋อ
ก็เห็น PowerPoint พี่มอสตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นตอนนั้นที่แกทำ
ใช่
Family View แกทำ Jeopardy
อ่า
อืม
ยังทำอยู่แล้วเราก็เห็นใช่ไหมแล้วก็โหลดมาใช้งานแล้วใช้ง่ายด้วยเพราะว่าเอาไปให้ใช้กับงานโรงเรียนก็ได้ใช้ด้วยจริง
อ่า
อ๋อ
ๆมานี้ตอนนี้คืออยู่ในในเจพันแล้วเนี่ยอยู่เป็นฝ่าย development อยู่ด้านหลังนะ
แต่แต่ช่วงนี้ก็จะเป็นผู้เล่นไปก่อนเพราะว่าอ่างานยุ่งๆอยู่
คอยแบบว่า อืม ใช่ช่วงนี้ก็จะแบบว่า
อ๋อ อ่า
อะไรประมาณนี้อยู่งานเพราะงานส่วนตัวก็มีถูกไหม
อ่าเราก็
ใช่
โอเคสองคนมาร่วมรายการกับเราเดี๋ยวดูซิว่าวันนี้จะได้เงินกลับไปเท่าไหร่
นะครับ
เดี๋ยว
พร้อมเลย
ก่อนจะเข้าเกมต้องถามงี้
อ่ะ
สองคนเนี่ยคือเพิ่มเศษเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเพิ่มเศษเนี่ยเงินรายการเนี้ยเรียกว่าไม่ตายตัวมันจะน้อยต่ำเตี้ยก็ได้มันจะสูงเหยียดฟ้าไปเลยก็ได้เราก็ไม่รู้ ประมาณการ
อืม
เอาแบบ
ทำทุบสถิติไปเลยอ่าต้องต่ำกว่ายี่สิบห้าตังค์ครับวันนี้
ไป
ฮะ ไม่สามารถหรอกมั้ง
เอาล่ะ
นี่พี่ฮะ
อืม
สูง
มา
พี่ฮะผมอยากแจกเป็นล้านนะฮะผมไม่อยากให้แค่นั้น
อ๋อ ครับผมวันนี้มาเอาฮาล้วนๆนะ
<laughs> โอเค
เอาหาเลย
มันลง ไม่เอา
ไม่เอา
น้องน้องไม่เอา
โอเค
อ้าว
<laughs>
อวยพรให้ทั้งสองคนโชคดีแล้วกันเอาเดี๋ยวเราไปที่รอบแรกกันครับ
เออ อ้าวเชิญครับเชิญครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นมา
ครับผม
มาแล้ว
แล้ว
นะครับในรอบแรกของเราก็คือการถามเศษถามส่วนนั่นเองนะครับก่อนอื่นเรา starter ให้ก่อนสองคู่นะครับเรามีคำถามทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะครับแต่ละคำถามเนี่ยเราจะให้เป็นข้อมูลนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านั้นจะแปลงออกมาเป็นตัวเลขนะครับเท่าไหร่ก็ได้ไม่รู้นะครับ
อืม
มีข้อมูลทั้งเศษและส่วนเนาะภายในเวลาสิบห้าวินาทีในรอบแรกนะครับหารออกมาให้เรียบร้อยนะครับว่าเป็นเลขเท่าไหร่นะครับคำตอบสามารถบวกลบได้ไม่เกินสามนะครับ จากคำตอบจริงนะ ถ้าตอบถูกในรอบแรกภายในสิบห้าวินาทีนะครับก็ภายในสิบห้าวิรีบตอบนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตอบจริงๆขึ้นมาเนี่ยคำพูดสุดท้ายที่เราได้ยินคืออะไรเรายึดเป็นคำตอบหมดนะถ้าสมมุติว่าตอนท้ายบอกว่าห้าสิบเอ็ดส่วนสิบแปดเราก็จะหารห้าสิบเอ็ดส่วนสิบแปดเลยหรือบอกเป็นเลขโดดๆไปเลยแสดงว่าก็ตอบมาเลยถ้าตอบมาถูกต้องนะครับในรอบที่หนึ่งจะได้เลยสองคู่แต่ถ้าตอบไม่ถูกนะครับเราจะมีคำใบ้ช่วยให้ก็คือสามารถให้เราเปิดข้อมูลจากเศษก็ได้หรือจากส่วนก็ได้นะครับแล้วก็จะให้เวลาอีกสิบวินาทีนะครับกติกาการตอบเหมือนทุกอย่างถ้าตอบถูกจะได้หนึ่งคู่นะฮะแล้วก็มีโบนัสด้วยนะครับถ้าสามข้อตอบถูกตั้งแต่รอบแรกเลยเอาไปเลยการันตีแน่นอนกลับบ้านไม่ได้ต่ำกว่านี้แน่นอนครับให้ไปเลยหนึ่งหมื่นมาขอให้โชคดีนะครับเอาก็ปรึกษาได้อนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขนะครับจะทดมือก็ได้ทดเครื่องได้หมดนะครับแต่ไม่
อ่ะ
ขอไว้บอร์ดฮะ
ทดกับ นะฮะไว้บอร์ดได้ไว้บอร์ดได้นะครับกระดาน
อืม มีกระดาษชนวนไหมฮะ
ปล่อยฝาผนังอะไรเอาเลยได้หมด
โอเคครับผม
นะแต่ว่าขออย่างเดียวอย่าทดกับ Google แค่นั้นเองนะครับอ่ะ
ครับ
อืม
มาขอให้โชคดีครับข้อที่หนึ่ง
เศษครับ
เศษครับประชากรในประเทศไทยมีจำนวนประมาณจุดจุดจุดล้านคนส่วนโอ้มุมป้านคือมุมที่มีขนาดมากกว่าจุดจุดจุดองศา
สิบห้าวินาทีครับ
อืม คือข้างล่างมุมมุมป้ายมันเกินเก้าสิบข้างบนน่าจะประมาณตอนนี้น่าจะหกสิบแปดหกสิบแปดส่วนเก้าสิบประมาณนั้น
พี่หมด แปดสามสิบสี่ส่วนสี่สิบห้า
อืม
อันนี้หาเศษส่วนอย่างตามไปใช่ไหม
อ่ายืนยัน
ตอบตอบว่า
สามสิบสี่ส่วนสี่สิบห้า
สามสี่ส่วนสี่ห้าอ่า
อ่า
หารออกมาเท่าไหร่ครับผม
ก็ประมาณศูนย์จุดเจ็ดห้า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 
ก็ตีกลมๆว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวกลบจุดสามนะครับขึ้นลงได้หมดนะถ้าอยู่ระหว่างนั้นก็ได้ไปเลยนะครับโฟครับถูกไหมครับ
เจ็ดห้า
ใช่ไหมใช่ไหมต้องถูกนะถูกนะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
โอเค
อ่า
เออตอนนี้นะครับถ้าวัดจาก World เอ่อเว็บไซต์ของ Worldometer นะครับ dot info ตอนนี้เลยนะฮะที่เราทำที่เราถ่ายอยู่เนี่ย
ครับ อ่าณตอนนี้
ที่ที่เราถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ที่หกสิบเก้าล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันคนนะฮะ
อืม
โอ้เกือบเจ็ดสิบแล้ว
ก็คือประมาณ
จะเจ็ดสิบแล้ว
อือฮึ
ตัวมุมป้านถูกต้องนะฮะเกินเก้าสิบองศานะครับถ้าเกินร้อยแปดสิบจะเป็นมุมกลับนะฮะ
อืม
ใช่
แต่แต่ถ้าน้อยกว่าเก้าสิบก็จะเป็นมุมแหลม
ข้อแรกสบายสบายอีกสองข้อ
ขอบคุณมากครับ
นี่
เย้
อ่ะเก็บป้าย
เริ่มเริ่มสวย
อ่ะข้อแรกสบายสบายอืม
ขอให้ได้อย่างนี้สามข้อ นะเอาให้ได้สามข้อเลยจะได้หนึ่งหมื่นด้วยข้อสองครับ
อ่ะสี่ครับ ป้ายฮอลลีวูดถูกตั้งในเมืองลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนีย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย จุดจุดจุด
อืม
ส่วน
อืม
ใบกัญชงมีลักษณะเป็นใบที่มีจุดจุดจุดถึงสิบเอ็ดแฉก อธิบายอย่างนี้ก่อน ใบกัญชงมันแล้วแต่ใบนะฮะว่ามันว่ามันเท่าไหร่ แต่เอาแต่เราเอาอันที่น้อยที่สุดและมากที่สุดนะฮะ เท่าที่เคยเห็นนะ เท่าที่เคยเห็นนะ
ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นั่นเอง
อ่าใช่
นะ
สิบห้าวินาทีครับ
อืม
<chuckles>